สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาสับหน่อไม้เนาะจ้ะ สิพาเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ถุง หน่อไม้เกิดหลาย เฮาก็แบบเอาไปดัดแปลงไปเฮ็ดไว้ถ้ากินเวลาที่มันบ่มีเนาะจ้ะ หน้าแล้ง มื้อนี้ก็สับแล้วล่ะเด้อพี่น้อง สับแล้วแล้วเข้าเมือบ้านก่อนจ้ะ เข้าเมือเฮ็ดหน่อไม้ก่อน ไปพี่น้องนำไปเบิ่งนำกันจ้าว่าหน่อไม้ถุงเฮานี่เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดง่ายๆ เนาะพี่น้อง เฮ็ดไว้เก็บไว้กินโดนๆ ไปเลยพี่น้อง จ้าพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็เอามาปอกเนาะจ้า ปอกแล้วแล้วเฮาก็ล้าง ล้างดีๆ แล้วก็เอาลงหม้อนะพี่น้อง หม้อนี่เฮาก็ค้างน้ำให้เดือดเด้อจ้า ค้างน้ำให้เดือดแล้วเฮาก็เอาหน่อไม้ลง ต้มประมาณจัก 50 นาทีเด้อพี่น้อง ประมาณจัก 30 ถึง 50 นาทีแหละจ้ะ บ่ต้องสุกคักเนาะ บ่ต้องสุกเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวรอเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้อง พี่น้อง หลังจากที่เราต้มได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ เราก็เอาออกมา เอาออกมาใส่กะละมังล่ะจ้ะพี่น้อง ลืมเอาให้เบิ่งตอนใส่กะละมังเนาะ ก็คีบใส่ถุง ใส่น้ำตาลจักประมาณช้อนหนึ่งเด้อจ้ะ ช้อนโต๊ะนี่ล่ะ แล้วก็คีบใส่ถุงแล้วก็มัดไว้เนาะพี่น้อง มัดไว้แล้วก็ห้อย แค่นี้เด้อพี่น้อง ก็แล้วเด้อจ้ะ